ทำไมเด็กหญิงสองคนที่เต็มไปด้วยฝุ่นถึงทำให้มหาเศรษฐีทรุดลงกับพื้นได้ จดหมายเก่าๆหนึ่งฉบับซ่อนความจริงที่เขาไม่เคยรู้มาตลอดชีวิต และเมื่อเด็กสองคนนั้นยื่นมันให้ทุกอย่างในบ้านหลังนี้ก็เปลี่ยนไปตลอดกาลเด็กหญิงทั้งสองยืนตัวสั่นอยู่หน้าประตูคฤหาสน์ ฝุ่นจับทั่วเสื้อผ้า ลมหายใจของพวกเธอแผ่วเบา สายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความหวังเล็กน้อย มหาเศรษฐีมองพวกเธออย่างงุนงง เสียงรองเท้าหนังของเขากระทบพื้นหินอ่อนดังสะท้อนทั่วโถง กลิ่นไม้ขัดเงาในบ้านตีกับกลิ่นดินแห้งที่ติดตัวเด็กทั้งสองมาอย่างชัดเจน เด็กหญิงคนโตยื่นซองจดหมายเก่าใบหนึ่งออกมา มุมกระดาษขาด ลายมือสั่น คราบน้ำตาเคลือบอยู่บนตัวอักษร มหาเศรษฐีรับไว้ช้าๆ ปลายนิ้วเขาสะดุดกับรอยฉีกที่ซอง หัวใจเขาเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้สาเหตุ ไฟระย้าด้านบนสั่นไหวเบาๆ เงาของมันไหลบนพื้นเหมือนเงื้อมมือกำลังยื่นมาหาเขา บรรยากาศในบ้านดูแคบลง เหมือนกำแพงกำลังขยับเข้ามาใกล้ เสียงลมหายใจของเด็กน้อยดังชัดขึ้น เหมือนเธอพยายามกลั้นสะอื้น มือของเธอกำชายเสื้อจนข้อนิ้วขาวซีด มหาเศรษฐีค่อยๆคลี่จดหมาย กลิ่นกระดาษเก่าลอยขึ้นมาปะทะจมูก ความทรงจำบางอย่างที่เขาพยายามหลีกหนีเหมือนถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมา ดวงตาของเขากวาดอ่านบรรทัดแรก แล้วหัวใจเขาก็ชะงักทันที ตัวอักษรที่เขาเห็น เป็นลายมือของผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นอีก ลำคอเขาแห้งผาก ฝ่าเท้าเย็นเฉียบ เหมือนแรงทั้งหมดหายไปจากร่างในชั่วพริบตา เขาอ่านต่อแบบแทบหายใจไม่ออก และแล้ว ในบรรทัดสุดท้าย มีเพียงประโยคเดียว ที่ทำให้เขาแทบทรุดลงกับพื้นหินอ่อนตรงหน้าเด็กทั้งสองประโยคสุดท้ายนั้นเหมือนค้อนหนักทุบกลางอกเขา มือเขาเริ่มสั่น ดวงตาพร่ามัว เสียงของโลกภายนอกค่อยๆหายไป เขาก้มอ่านซ้ำอีกครั้งเหมือนยังไม่เชื่อสายตา ลมหายในอกสะดุด หัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมา ในจดหมายเขียนไว้ว่า เด็กสองคนนี้คือเลือดเนื้อของคุณ เขาชะงัก ร่างทั้งร่างแข็งทื่อ ภาพอดีตผุดขึ้นราวกับฟ้าผ่ากลางใจ เขาจำลายมือผู้หญิงคนนั้นได้อย่างชัดเจน ผู้หญิงที่เขาเคยทิ้งไว้เบื้องหลัง ผู้หญิงที่เขาคิดว่าได้หายไปจากชีวิตตลอดกาล เงาไหวๆจากไฟระย้าด้านบนทาบลงบนใบหน้าของเขา เหมือนมีสิ่งมืดมิดกำลังกัดกินสติของเขา ความเงียบในคฤหาสน์กว้างใหญ่กดทับจนเขาแทบหายใจไม่ออก เขายืนไม่ติดพื้น หัวเข่าอ่อนลง ปลายนิ้วที่กำจดหมายแน่นเริ่มชา เด็กหญิงทั้งสองเงยหน้ามองเขาด้วยสายตากังวล แก้มที่มีคราบฝุ่นสกปรก แต่ในดวงตากลับมีความหวาดหวังลึกๆ เขามองใบหน้าเล็กๆของพวกเธออีกครั้ง เสี้ยวหน้าบางส่วนคล้ายผู้หญิงคนนั้นจนเขาสะดุ้ง คิ้ว ดวงตา รูปปาก ทุกอย่างเหมือนมีใครส่องกระจกอดีตให้เขาดูซ้ำแล้วซ้ำเล่า แรงในร่างเขาหายไปในวินาทีเดียว เขาทรุดลงบนพื้นหินอ่อน ความเย็นจากพื้นแล่นขึ้นมาจับกระดูก จดหมายในมือหลุดจากนิ้วร่วงลงข้างตัว เสียงตกกระทบของกระดาษดังชัดเจนในโถงกว้าง เหมือนเสียงคำประกาศโทษที่เขาไม่เคยคิดว่าจะต้องเผชิญ เด็กหญิงคนเล็กขยับเข้ามาใกล้ ฝีเท้าเบาจนแทบไม่ได้ยิน เธอยื่นมือเล็กๆมาจับแขนเสื้อเขาแน่น ดวงตากลมโตสั่นระริก เสียงเธอเบาและสั่น คุณลุงแม่บอกว่าถ้ามาไม่ทันทุกอย่างจะสายไป หัวใจของเขาแทบหยุดเต้น คอแห้งจนกลืนไม่ลง อากาศรอบตัวหนักเหมือนมีใครดึงออกไปจากห้องจนเกลี้ยง เขาหันไปมองเด็กทั้งสองอีกครั้ง มองลึกเข้าไปในดวงตา และเห็นคำตอบบางอย่าง คำตอบที่เขาไม่เคยพร้อมจะเผชิญเลยสักครั้งในชีวิต แล้วเด็กหญิงคนโตค่อยๆดึงกระเป๋าผ้าขาดขาดขึ้นมาเปิด ในนั้นมีของเพียงสิ่งเดียว ห่อผ้าสีซีดที่ถูกมัดด้วยเชือกเก่า เธอคลี่ออกอย่างช้าๆ สิ่งที่อยู่ข้างในทำให้สายตาของมหาเศรษฐีเบิกกว้าง และลมหายใจของเขาก็สะดุดครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต ต้องการให้ผมเล่าต่อจากวินาทีที่เขามองเห็นสิ่งนั้นในห่อผ้าไหม มันคือกำไลข้อมือเงินเก่าใบหนึ่ง กำไลที่เขาเคยมอบให้ผู้หญิงคนนั้น ในวันที่เขายังไม่มีเงิน ในวันที่เขายังเชื่อว่าความรักสำคัญกว่าทุกสิ่ง หัวใจของเขากระตุกแรงเหมือนถูกบีบด้วยมือที่มองไม่เห็น ลมหายใจของเขาหนัก ร่างกายร้อนวูบวาบแล้วเย็นวาบสลับกัน เหมือนเลือดในตัวไม่ยอมไหลตามปกติ เด็กหญิงคนโตยื่นกำไลให้เขา แววตาเธอเต็มไปด้วยความเกรงใจและความหวาดกลัว แต่ก็มีประกายเล็กๆของความเชื่อใจซ่อนอยู่ในนั้น เขายื่นมือไปรับแบบช้าและหนักราวกับยกหินผา ปลายนิ้วเขาแตะกำไล ความทรงจำเก่าไหลทะลักเข้ามา เสียงหัวเราะของผู้หญิงคนนั้น สายลมยามเย็น คำสัญญาที่เขาไม่เคยรักษา หัวใจเขาบีบแน่นจนเจ็บชัด เขาหลับตาข่มไม่ให้เสียงในใจดังไปมากกว่านี้ เมื่อเขาลืมตาอีกครั้งเด็กหญิงทั้งสองยืนมองเขานิ่งๆ เหมือนกำลังรอคำตอบ เหมือนกำลังรอความจริงบางอย่างที่เขาไม่อาจหนีได้อีกแล้ว แม่ฝากให้คุณค่ะ เด็กหญิงคนโตพูดด้วยเสียงที่เคร่งขรึมเกินวัย เธอยื่นจดหมายอีกใบที่ถูกพับอย่างระมัดระวัง เขารับมา มือสั่นมากจนกระดาษแทบหลุด กลิ่นละมุนของน้ำหอมอ่อนๆโชยขึ้นมา กลิ่นเดียวกับที่ผู้หญิงคนนั้นเคยใช้ เขาเปิดมันด้วยหัวใจที่เหมือนจะหลุดออกจากอก ตัวอักษรด้านในเขียนด้วยลายมือที่คุ้นเคย แต่สั่นกว่าเดิมมาก เหมือนผู้เขียนอยู่ในช่วงเวลาที่เจ็บปวดและหมดแรง ในบรรทัดแรกมีเพียงข้อความสั้นๆ ถ้าคุณได้อ่านจดหมายฉบับนี้แปลว่าเวลาของฉันกำลังหมดลง มือเขาชะงัก ร่างขยับไม่ได้ ลมหายใจค้างอยู่กลางอก เด็กหญิงทั้งสองยืนเงียบ สายตาเหมือนกำลังต่อสู้กับน้ำตาที่จะแตกออกมา เขาอ่านต่อ แต่ยิ่งอ่าน หัวใจเขายิ่งจมลงลึกและหนักขึ้นทุกวินาที ฉันไม่ต้องการเงินของคุณ ฉันไม่ต้องการให้คุณชดใช้สิ่งใด ฉันต้องการเพียงอย่างเดียว ตัวอักษรในบรรทัดถัดไปทำให้สายตาเขาสั่นไหวและคอเขาตีบตันจนแทบกลืนไม่ลง ขอให้คุณรับเด็กทั้งสองไว้ก่อนที่พวกเธอจะต้องไปอยู่ในที่ที่ฉันไม่อาจทนคิดถึงได้ เขาเงยหน้าขึ้นทันที มองเด็กทั้งสองอย่างตกตะลึง หัวใจเหมือนถูกทุบจนแตกเป็นเสี่ยงๆเด็กหญิงคนเล็กก้าวเข้ามา เธอกระซิบเบาๆ เสียงสั่นราวกับจะหายไปทุกคำ แม่บอกว่าถ้าคุณไม่รับพวกเราจะต้องถูกพาไปที่อื่นค่ะ แววตาของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัวที่เด็กคนหนึ่งไม่ควรต้องรู้จัก ไหล่เล็กๆของเธอสั่นจนเขาเห็นชัด เขากลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก หัวใจเต้นช้าและหนัก โลกทั้งใบเหมือนหมุนช้าลงจนเขาแทบทรงตัวไม่อยู่ แล้วเด็กหญิงคนโต ก็ค่อยๆหยิบเอกสารอีกชุดหนึ่งออกจากกระเป๋าผ้ากระดาษเหล่านั้นผูกด้วยเชือก และมีตราประทับรัฐที่เขารู้จักดี เธอยื่นให้เขา ดวงตานิ่ง แต่เต็มไปด้วยคำขอร้อง นี่คือเอกสาร เสียงเธอเบาจนแทบไม่ทะลุอากาศ ที่แม่เซ็นก่อนจะจากไปค่ะ มือเขาชะงักกึก หัวใจเต้นผิดจังหวะจนจุกแน่นกลางอก เขาค่อยๆคลายเชือกออก ข้อมือสั่นจนกระดาษสั่นตาม และเมื่อเขาเห็นหัวข้อบนสุดของเอกสารเหล่านั้น สายตาของเขาก็เบิกกว้างที่สุดในชีวิต และโลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนอย่างสิ้นเชิง ต้องการให้ผมเล่าต่อจากเอกสารนั้นเปิดออกไหม หัวข้อบนเอกสารคือคำว่าคำร้องขอความคุ้มครองและสิทธิผู้ปกครองเด็กตัวใหญ่ชัดเจนกลางหน้า ตัวอักษรมันคม แต่แทงลึกเข้าไปในหัวใจเขาเหมือนมีด เขาเผลอขยับถอยหลังครึ่งก้าว แต่ขาของเขาหนัก เหมือนยึดติดกับพื้นหินอ่อน ชื่อของเขาปรากฏอยู่ด้านล่าง ระบุชัดเจนว่า ผู้หญิงคนนั้นได้ยื่นขอให้เขา เป็นผู้ปกครองตามกฎหมายของเด็กทั้งสอง ในกรณีที่เธอไม่อาจมีชีวิตอยู่ต่อ หัวใจเขาเหมือนร่วงลงจากที่สูง ความร้อนแผ่ขึ้นมาจากอก แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกเย็นวาบไปทั้งร่าง เด็กหญิงทั้งสองยืนนิ่ง ดวงตากลมโตทั้งคู่จับจ้องเขา เหมือนกำลังรอคำตอบเดียวนั้น คำตอบที่จะกำหนดทั้งชีวิตของพวกเธอ มือเขาบีบเอกสารแน่นจนสั่น กระดาษสากๆบาดผิว แต่เขาไม่รู้สึกเจ็บเลยสักนิด เพราะความเจ็บในใจมันแรงกว่าเกินเทียบ เขากวาดตามองเอกสารอีกครั้ง พบลายเซ็นสุดท้ายของผู้หญิงคนนั้น ลายเซ็นที่เขาจำได้ทุกเส้น แต่ครั้งนี้มันสั่นมาก เหมือนเขียนด้วยมือที่แทบไม่มีแรงเหลือ ใต้ลายเซ็นมีหมายเหตุเล็กๆ ตัวอักษรบางแต่หนักเหมือนภูเขาทับลงมาบนนอกเขา หากคุณอ่านถึงตรงนี้แปลว่าฉันอาจไม่อยู่แล้ว โปรดอย่าให้เด็กทั้งสองตกไปอยู่ในสถานที่ที่ฉันกลัวที่สุด เพราะที่นั่นไม่มีใครเมตตาเด็กเลย เขาหายใจไม่ออก เหมือนมีบางอย่างกดทับหน้าอก เสียงหัวใจดังชัดมาก ดังจนเขาได้ยินมันสะท้อนอยู่ในศีรษะ เด็กหญิงคนเล็กเริ่มร้องไห้ เสียงเบามาก แต่เหมือนคมมีดกรีดใจเขาในทุกถ้อยคำ เธอพูดทั้งที่สะอื้น แม่บอกว่าถ้าคุณไม่รับพวกเขาจะพาเราไปพรุ่งนี้ค่ะ มหาเศรษฐีชะงัก คำว่า พรุ่งนี้ทำให้หลังเขาเย็นจนสั่น เด็กหญิงคนโตยื่นกระดาษใบสุดท้ายให้เขา กระดาษนั้นต่างจากใบอื่น มันยับย่น เหมือนถูกกำเอาไว้กับร่างผู้หญิงคนนั้นจนวินาทีสุดท้าย เขาค่อยๆคลี่มันออก มันเป็นจดหมายที่เขียนด้วยลายมือรีบเร่ง หมึกบางจุดเลอะเพราะน้ำตา ในบรรทัดสุดท้ายของกระดาษแผ่นนั้น มีเพียงประโยคเดียว ประโยคที่ทำให้แขนเขาชา ขาหมดแรง และหัวใจร่วงลงไปถึงพื้น ความผิดทั้งหมดคือผลจากสิ่งที่คุณเลือกไว้ในอดีต และตอนนี้เด็กทั้งสองกำลังจ่ายให้คุณอยู่ เขาเงยหน้าขึ้นทันที ดวงตาเบิกกว้าง เหมือนถูกฟ้าผ่ากลางใจ เด็กทั้งสองยืนตัวสั่น มองเขาด้วยสายตาเจ็บปวดและหวาดหวังในเวลาเดียวกัน และในความเงียบที่หนักจนแทบขาดอากาศ เด็กหญิงคนโตพูดขึ้น เสียงชัด ตรง และแทงใจเขาจนล้มแทบไม่ไหว คุณพ่อแม่บอกว่าถึงเวลาแล้วที่คุณต้องรู้ความจริงทั้งหมดค่ะ ต้องการให้ผมเล่าต่อแบบเข้มข้นกว่านี้ไหม คำว่า คุณพ่อทำให้เขาชะงักเหมือนเวลาหยุดลงทันที เสียงนั้นใส ตรง และหนักเกินกว่าที่เด็กคนหนึ่งควรแบกไว้ เขาอ้าปาก แต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมา ลมหายใจเหมือนติดค้างอยู่ลึกในอก สายตาของเด็กหญิงทั้งสองจับจ้องเขาไม่กระพริบ เหมือนพวกเธอพยายามค้นหาว่า ผู้ชายตรงหน้าคือความหวัง หรือคือเหตุผลของความเจ็บปวดทั้งหมดในชีวิตพวกเธอ เขาเม้มปากแน่น ความรู้สึกหนาวแทรกเข้ามาตามสันหลังทำให้เขารู้สึกเหมือนยืนอยู่กลางห้องมืดที่ไร้ทางออก สมองเขาปั่นป่วน ภาพอดีตผุดขึ้นรัวๆ คืนวันที่เขาหันหลังให้ผู้หญิงคนนั้น คำสัญญาที่เขาเคยให้ไว้ และความผิดที่เขาฝังกลบจนคิดว่าจะไม่มีวันโผล่ขึ้นมาอีก เด็กหญิงคนเล็กยื่นกระดาษใบเล็กๆให้เขาอีกใบ มือน้อยๆของเธอสั่น แต่ดวงตาเต็มไปด้วยความกล้าหาญที่เด็กวัยนี้ไม่ควรต้องมี เขารับมาอย่างระมัดระวัง ปลายนิ้วเขาแตะกระดาษ รู้สึกถึงความชื้นจางๆ เหมือนมันถูกกำด้วยมือที่มีน้ำตาเปื้อนอยู่ก่อนหน้านี้ไม่นาน เขาเปิดมันออก มันเป็นรูปถ่ายใบหนึ่ง ภาพถ่ายเก่า สีซีด ขอบกระดาษเริ่มบาง ในรูปมีผู้หญิงคนนั้น อุ้มเด็กหญิงทั้งสองตอนยังเล็กกว่านี้มาก รอยยิ้มของเธอยังคงเหมือนเดิม อ่อนโยน อบอุ่น แต่ดวงตาของเธอดูเหนื่อยล้ากว่าที่เขาจำได้ และที่มุมรูป มีลายมือเขียนด้วยปากกาสีจางๆ พวกเธอคือสิ่งเดียวที่ฉันมี และเขาคือพ่อของลูกของฉัน มือเขาชา เขาแทบปล่อยรูปตกจากมือ หัวใจเหมือนถูกบิดจนแน่น ร่างกายสั่นจนแทบควบคุมไม่ได้ เด็กหญิงคนโตเอ่ยเสียงเบา แต่ชัดเจนจนบาดลึกเข้าไปในหัวใจเขา แม่ไม่เคยโกรธคุณคะ แม่แค่กลัวว่าถ้าวันหนึ่งแม่ไม่อยู่ พวกเราจะถูกพาไปอยู่สถานที่ที่แม่ไม่อยากให้ไปเลย เขาหยุดหายใจไปชั่วครู่ รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบบีบตัวเข้าหาเขา อากาศหนักจนราวกับจะกดเขาให้ล้มลงกับพื้นอีกครั้ง เด็กหญิงคนเล็กพูดเสียงสั่น แม่อยากให้คุณเป็นที่ที่ปลอดภัยของเรา คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าที่ตกลงกลางใจเขา ราวกับความผิดทั้งหมดที่เขาพยายามหลบหนีกลายเป็นรูปร่าง และยืนอยู่ตรงหน้าในรูปของเด็กหญิงสองคนนี้ เสียงลมจากหน้าต่างพัดเข้ามาเบาๆ ทำให้เอกสารในมือเขาสั่น แต่เขากลับสั่นมากกว่านั้นหลายเท่า จู่ๆ เด็กหญิงคนโตยื่นโทรศัพท์เก่าๆให้เขา หน้าจอมีรอยแตก แต่เปิดอยู่ และมีข้อความหนึ่งค้างบนหน้าจอ ข้อความที่ถูกส่งมาไม่ถึง1 วันก่อน แต่ไม่มีผู้รับตอบกลับ เขาเห็นชื่อผู้ส่ง ชื่อของผู้หญิงที่เขาเคยรัก ข้อความสุดท้ายคือข้อความสั้นๆ ข้อความที่ทำให้เลือดในกายเขาหยุดไหล ขอโทษที่ฉันหลบคุณตลอดมา แต่ตอนนี้ฉันไม่มีแรงแล้ว ช่วยลูกของเราด้วยนะ ก่อนที่พวกเธอจะหายไปเหมือนฉัน เขาชะงัก หัวใจบีบตัวจนเจ็บ คอแห้ง และสายตาพร่าจนมองเด็กทั้งสองเกือบไม่ชัด เด็กหญิงทั้งสองยืนนิ่ง เหมือนรอคำตัดสินจากเขา คำที่จะเปลี่ยนชีวิตพวกเธอทั้งหมด แล้วเด็กหญิงคนโตพูดขึ้นอีกครั้ง ประโยคที่ทำให้เขาแทบล้มทั้งยืน แม่บอกว่าถ้าคุณไม่รับเรา เธอกัดริมฝีปากก่อนพูดต่อ พวกเขาจะมารับเราไปคืนนี้ค่ะ เสียงคำว่า คืนนี้ เหมือนค้อนเหล็กฟาดลงกลางหัวใจเขา แรง หนัก และทำให้ลมหายใจเขาขาดห้วง ต้องการให้ผมเล่าต่อแบบเข้มข้นยิ่งกว่าเดิมไหม คำว่า คืนนี้ทำให้หัวใจของเขากระแทกในอกอย่างแรง เหมือนมีมือใหญ่บีบกระดูกซี่โครงจนแทบหัก สายตาเขาสั่นไหว ร่างทั้งร่างเหมือนถูกดึงเข้าไปในหลุมลึกของความตระหนักรู้ เขามองเด็กหญิงทั้งสอง มองรอยฝุ่นบนแก้ม มองดวงตาที่แดงเพราะการร้องไห้ มองไหล่เล็กๆที่สั่นเพราะความกลัวที่ไม่ควรตกอยู่บนเด็กคนไหนเลย เขารู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างแทงเข้ากลางอก ความผิดที่เขาเคยหนี ความเลือดเย็นที่เขาเคยทำ ตอนนี้กลับมาในรูปแบบของสองชีวิตตรงหน้า เด็กหญิงคนเล็กก้าวเข้าใกล้เขาอีกนิด มือเล็กๆจับชายเสื้อเขา แรงจับเบาแต่ความหมายหนักจนเขาแทบยืนไม่ไหว คุณลุง เสียงเธอสั่น เขาบอกว่าถ้าไม่มีใครดูแลเราจะต้องไปอยู่รวมกับเด็กคนอื่นค่ะ มหาเศรษฐีใจสั่นวูบ เขารู้ดีว่าสถานที่นั้นเป็นอย่างไร เขาเคยเป็นหนึ่งในผู้บริจาคให้หน่วยงานที่ดูแล และได้ยินข่าวที่ไม่มีใครกล้าพูด ข่าวที่เต็มไปด้วยความมืดมน และการหายตัวไปของเด็กหลายคนอย่างไร้ร่องรอย ภาพในหัวเขาเริ่มหมุนวุ่นวาย เสียงของผู้หญิงคนนั้น ใบหน้าที่เคยยิ้มให้เขา คืนวันที่เขาทิ้งเธอไปเพราะเลือดเย็นและความโลภของตัวเอง เขากัดฟันแน่น ข้อมือที่ถือเอกสารสั่นจนกระดาษยับในมือ เด็กหญิงคนโตพูดเสียงเบา แต่ชัดเจนจนเหมือนมีดกรีดลงกลางใจเขา แม่บอกว่าคุณเคยเลือกทิ้งเธอไปครั้งหนึ่งแล้ว แต่ครั้งนี้โปรดอย่าเลือกทิ้งเราเหมือนเดิมค่ะ เขาเงยหน้าขึ้นทันที รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกระแทกกลับเข้ามาหาเขา เสียงหัวใจดังจนเขาได้ยินมันสะท้อนในหูตัวเอง มือสั่น ลมหายใจหอบถี่ เหมือนคนกำลังจมน้ำแต่ยังดิ้นไม่ได้ เด็กหญิงคนเล็กสะอื้นออกมา เสียงนั้นเบาจนแทบไม่ได้ยิน แต่ความเจ็บปวดในเสียงนั้นหนักเกินกว่าที่ผู้ใหญ่คนหนึ่งจะรับได้ แม่บอกว่าถ้าพวกเราเจอคุณ เธอยกมือขึ้นเช็ดน้ำตา ให้บอกว่าคุณคือความหวังสุดท้ายค่ะ คำว่าความหวังสุดท้ายทำให้เขารู้สึกเหมือนหัวใจถูกทุบด้วยค้อนเหล็ก เขาหลับตา น้ำหนักของคำพูดเหล่านั้นถาโถมเข้ามาเหมือนคลื่นใหญ่ที่ไม่มีที่ให้หนี จู่ๆเสียงเคาะประตูดังมาจากด้านนอกคฤหาสน์ ดัง ชัด และหนัก เหมือนคนที่ไม่ต้องการคำเชิญให้เข้ามา เด็กหญิงทั้งสองสะดุ้ง ใบหน้าซีดเผือด สายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวรุนแรง เหมือนเสียงนั้นคือสัญญาณที่พวกเธอกลัวที่สุด เด็กหญิงคนโตคว้าแขนเสื้อเขาแน่น เสียงเธอสั่นจนแทบหายไป พวกเขามาแล้วค่ะ เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้ง แรงและใกล้กว่าเดิม เหมือนกำลังเตือนว่า เปิดประตูเดี๋ยวนี้ มหาเศรษฐีรู้สึกเลือดในกายเย็นจนชา เขาหันไปมองประตูบานใหญ่ เงาคนสองสามคนทาบอยู่ด้านนอก ขนาดเงาใหญ่ ท่าทางแข็งกร้าว เด็กหญิงคนเล็กจับมือเขา นิ้วเล็กๆเย็นจนเขาสะดุ้ง โปรดช่วยเราด้วยนะคะ เสียงเคาะประตูดังขึ้นเป็นครั้งที่สาม คราวนี้แรงจนพื้นสะเทือน เขาหายใจเข้าแรงครั้งหนึ่ง แต่ก่อนที่เขาจะก้าวไปทำอะไร เสียงหนึ่งก็ดังลอดเข้ามาใต้ประตู เสียงทุ้ม เย็น ไร้ความเมตตา เปิดประตูเรามารับเด็กสองคน ต้องการให้ผมเล่าต่อแบบเข้มข้นขึ้นอีกขั้นไหม เสียงทุ้มที่ลอดเข้ามานั้นเย็นจนเหมือนน้ำแข็งแต่ลงกลางสันหลังของเขา ลมหายใจของเขาติดขัด หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ ขาแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น เด็กหญิงทั้งสองตัวสั่นจนเห็นได้ชัด สีหน้าซีดราวกับเลือดไหลออกจากร่างหมดแล้ว สายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวที่ถูกกดทับมานาน เสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่การเคาะ แต่เป็นแรงกระแทก เหมือนมีใครใช้กำปั้นหรือบางอย่างที่หนักถีบเข้ามาเต็มแรง มหาเศรษฐีสะดุ้ง หัวใจเต้นผิดจังหวะ เขาหันไปมองประตู มือกำเอกสารจนยับในมือโดยไม่รู้ตัว ลุง เสียงของเด็กหญิงคนเล็กเบาและสั่น แม่บอกว่าถ้าเราไปกับพวกเขาเราอาจจะไม่กลับมาแล้วค่ะ คำพูดนั้นบาดลึกลงกลางใจเขา เหมือนมีดเสี้ยวเล็กๆนับไม่ถ้วนกรีดลงช้าๆ เงาที่อยู่ใต้ประตูขยับ เหมือนมีคนก้มลงมองเข้ามาข้างใน เขารู้สึกเหมือนกำแพงทั้งหลังบ้านกำลังบีบรัด เด็กหญิงคนโตดึงชายเสื้อเขาแน่น โปรดอย่าปล่อยให้พวกเขาพาเราไปนะคะ เสียงกระแทกประตูดังขึ้นรัวและหนักกว่าเดิม เสียงเหล็กเสียดสีกับกลอนไม้ดังตามมา เหมือนพวกเขากำลังพยายามงัด มหาเศรษฐีรู้สึกเลือดในกายเย็นวูบ เขาถอยหลังไปครึ่งก้าว แต่สายตายังจับจ้องประตูไม่วาง ใบหน้าของเขาเริ่มซีด ความกลัวที่เขาไม่เคยรู้จัก ความกลัวที่จะสูญเสีย ความกลัวที่เขาจะปล่อยให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกครั้ง เขาก้มลงมองเด็กทั้งสอง ดวงตากลมโตที่เต็มไปด้วยน้ำตาและความหวังสุดท้าย หัวใจเขาเหมือนโดนบีบจนเจ็บ เสียงทุ้มเดิมดังขึ้นอีกครั้ง ช้า ชัด ราวกับประกาศโทษตัดสิน เปิดประตูเดี๋ยวนี้ ไม่อย่างนั้นเราจะพังเข้าไปเอง เด็กหญิงทั้งสองสะดุ้งแรง คนเล็กปล่อยเสียงสะอื้นดังออกมา แล้วรีบยกมือปิดปากตัวเอง เหมือนกลัวจะให้เสียงเล็ดลอดไปถึงคนด้านนอก เขาคิดเร็วในหัว ความตระหนักไหลเข้ามาเหมือนน้ำทะลัก ถ้าพวกเธอถูกพาไป เขารู้ดีว่าโอกาสจะได้เจอกันอีกแทบไม่มี ไม่มีใครตามหา ไม่มีใครปกป้อง ไม่มีใครยื่นมือให้เด็กสองคนนี้เลย ในหัวเขามีเสียงหนึ่งดังขึ้น เสียงที่เขาพยายามหลบมาตลอดชีวิต นี่คือผลของการเลือกของฉัน เขาหลับตาแน่น ข่มความกลัว ความสับสน และความผิดที่เกาะกินหัวใจมาเป็น10 ปี เสียงกระแทกประตูดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้แรงจนประตูสั่นทั้งบาน เขาเงยหน้าขึ้น ดวงตาแดงก่ำ ใบหน้าเต็มไปด้วยความลังเลที่แตกออกเป็นเสียง เด็กหญิงคนโตพูดเบาๆ แทบเป็นเสียงกระซิบ แต่หนักเกินกว่าที่เขาจะหลีกเลี่ยงได้ ลุง ถ้าลุงไม่ตัดสินใจตอนนี้เราอาจไม่มีเวลาอีกแล้วนะคะ เสียงเหล็กงัดดังใกล้กว่าเดิม เหมือนพวกเขาใกล้จะเปิดประตูได้ มหาเศรษฐีสูดหายใจยาวครั้งหนึ่ง ราวกับกำลังกลืนทั้งความผิด ทั้งอดีต ทั้งความกลัวทั้งหมดลงไปในอก แล้วในจังหวะเดียวกันนั้นเอง เสียงตรงประตูดัง แกร้งหนึ่งครั้ง เหมือนกลอนประตูถูกปลดจากด้านนอก เด็กหญิงทั้งสองเบิกตากว้าง เขาก็เช่นกัน มือของใครบางคนเริ่มหมุนลูกบิดจากด้านนอกช้าๆ ต้องการให้ผมเล่าต่อทันทีไหม ชายชรามหาเศรษฐีค่อยๆยกหัวขึ้น น้ำตายังคลออยู่ในดวงตาที่สั่นไหว เขามองเด็กหญิงสองคนด้วยสายตาที่อ่อนลง เหมือนกำแพงทั้งหมดในใจพังทลายลงในพริบตา เขาวางจดหมายบนตัก ปลายนิ้วยังสั่น เหมือนทุกประโยคที่ภรรยาเคยเขียน ยังคงดังก้องอยู่ในหัวใจของเขา เขาหยิบมือของเด็กทั้งสองมาจับไว้ มือของพวกเธอเย็นเฉียบ เต็มไปด้วยรอยดินและลมฝุ่น แต่กลับทำให้หัวใจของเขาอุ่นขึ้นอย่างประหลาด ลูกของพ่อ เขาพึมพำออกมาแผ่วเบา เหมือนพูดกับอดีต เหมือนพูดกับภรรยาที่ไม่อยู่แล้ว เหมือนพูดกับโชคชะตาที่เพิ่งคืนสิ่งสำคัญให้เขา เด็กหญิงมองหน้ากัน ทั้งคู่ยังไม่เข้าใจความรู้สึกของชายชรา แต่รู้ว่าอ้อมแขนของเขา ต่างจากทุกคนที่เคยเจอมา ชายชราลุกช้าๆ พยุงลำตัวขึ้นด้วยแรงที่มีอยู่ไม่มาก เขาสูดลมหายใจลึก เหมือนตั้งใจเริ่มต้นอะไรใหม่บางอย่าง ตามตาพ่อมาเถอะ เขากล่าวเสียงสั่นแต่หนักแน่น จากนี้พ่อจะไม่ให้หนูสองคนต้องอดอีกเลย เด็กหญิงสองคนพยักหน้า ในแววตามีประกายที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน มันคือประกายแห่งความหวัง ลมเย็นพัดผ่านหน้าบ้านใหญ่ เสียงใบไม้เสียดสีกันเบาๆ เหมือนเสียงตอบรับของโชคชะตา ชายชราเดินนำหน้า เด็กหญิงสองคนเดินตามหลัง พร้อมก้าวเข้าสู่ชีวิตใหม่ ที่ไม่มีใครเคยคิดว่าจะเริ่มต้นจากจดหมายฉบับหนึ่ง และหัวใจที่แตกสลายของมหาเศรษฐีผู้โดดเดี่ยว